ก็หนูจะพูดอาจารย์อันนึงที่หนูเห็นเป็นปัญหาและหนูอยากพูดมากก็คือ
หายเฉยๆแบบ
หนูอยากให้อ่ะ ไม่ ไปเจาะจงเฉพาะกลุ่มพระแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะหาว่ามีอคติกับพระแต่ว่าอยากให้กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพุทธนะคะ กลุ่มคนพุทธกลุ่มอื่นๆที่ไม่ได้ชื่นชมอาจารย์เบียร์ไม่ได้เห็นด้วยกับแนวทางคำสอนของอาจารย์เบียร์หรือแม้แต่ก็ไม่ได้ชอบขี้หน้าดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้แคร์และไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเป็นเรื่องโลกธรรมนะคะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดฉันอยู่ในโลกฉันก็ต้องเจอโลกธรรมอยากให้แบบมองให้เห็นกันจริงๆว่าถ้าสมมติว่าสิ่งที่พวกคุณทำกันอยู่เนี่ยอ้างว่ามันเป็นความดีงามอยู่แล้วแล้วการที่ใครมาพูดแตกต่างออกไปเป็นการที่กำลังทำให้มันเกิดภยันตรายต่อสังคมทำให้ศาสนาพุทธ เขาใช้คำว่าอะไรหนูจำไม่ได้แต่ใช้คำค่อนข้างรุนแรงอ่ะจะทำให้ศาสนาพุทธเนี่ยดูแย่เอาใช้คำแบบคนสมัยใหม่ก็แล้วกันจะทำให้ศาสนาพุทธดูแย่นู่นนี่นั่นน่ะคำถามจริงๆคือสิ่งที่มันทำอยู่เนี่ย มันทำให้คนสบายใจอยู่มันทำให้คนสบายใจ เป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหม มันทำให้คนเขามีสติปัญญาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมทำให้คนเข้มแข็งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วใช่ไหมเช่น ไว้ว่าอะไรอะที่อาจารย์ไปแตะแล้วตั้งคำถามใช้คำว่าตั้งคำถามแล้วกันเรื่องการดูดวงการบูชาวัตถุมงคลการทำพิธีสะเดาะเคราะห์หรืออะไรต่างๆก็ตามที่ มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่ชอบชักจูงและชักชวนคนไปทำเนี่ยถ้าเขาไปทำแล้วเขาหมดทุกข์เขาไปทำแล้วเขามีความสุขจริงๆเขาไปทำแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตเขางอกงามขึ้นเจริญขึ้นจริงๆเนี่ย เขาจะต้องมาตั้งคำถามกับคนอย่างอาจารย์เบียร์หรือคนอย่างดิฉันทำไม แต่ในทางกลับกัน
อืม
มันเป็นเพราะว่าในทางกลับกันมันเป็นเพราะว่าก็สิ่งที่พวกคุณชักจูงและชักนำผู้คนให้ทำกันอยู่ทุกวันเนี้ยมันมีแต่ทำให้คนในสังคมอ่อนมีความอ่อนแอทางจิตใจมากขึ้น มีความรู้สึกท้อแท้หมดหวังมากขึ้นมีความรู้สึกแบบไม่พ้นไปจากทุกข์ มากขึ้นหรือมีทุกข์เท่าเดิมเขาจึงต้องหาคำแนะนำเขาจึงต้องหาที่ปรึกษาเขาจึงต้องหาที่พึ่ง อันอื่นหรืออันใหม่หรือเปล่าคุณก็ต้องตั้งคำถามกับตัวพวกคุณให้ดีๆซึ่งสำหรับดิฉันมองว่าก็เป็นเพราะสิ่งที่ไม่ว่าทั้งพระทั้งฆราวาส ที่เป็น กลุ่มคนพุทธอีกกลุ่มหนึ่งกำลังทำอยู่อะมันไม่ได้ให้คำตอบที่มันสิ้นสงสัยกับผู้คนไงเพราะสิ่งที่คุณทำมันไม่สิ่งที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณ ชักนำอยู่อะมันไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คนหมดทุกข์หรือคลายทุกข์ไง เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่เอาเขาไม่อยากจะได้แนวทางแบบนี้แล้วได้คำปรึกษามาแต่ละอย่างมันมีแต่ทำให้ไม่สบายใจอ่ะคุณอาจฟังเหมือนเรื่องตลกนะเช่นเรื่องมีเสาไฟอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีถังขยะอยู่หน้าบ้านเป็นอะไรไหมมีหิ้งพระอยู่ตรงนู้นตรงนี้เป็นอะไรไหมเพราะมันมีแต่คนที่คอยกล่อมคอยพูดคอยสอนว่าการมีต่างตรงนี้ไม่ดีการมีตรงนู้นเป็นอวมงคลเป็นอัปมงคลชีวิตจะไม่ดีชีวิตจะลงเหวชีวิตจะไม่มีทางเจริญไม่มีทางได้เงินได้ทรัพย์ก็มึงเอาแต่ไปพูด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 แบบนี้จนคนเขารู้สึกว่าแล้วชีวิตกูมีอะไรที่มันดีบ้างวะถ้าพูดแบบชาวบ้านชีวิตกูมีหาอะไรที่มันดีบ้างวะ
อืม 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 อืม
ฟังแต่คำพูดของคนพวกนี้ที่อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์แล้วชอบแบบไม่หนูไม่ได้หมายถึงอาจารย์นะ
เออเออเข้าใจ
แต่หนูหมายถึงอีกคนมันชอบตั้งตัวเป็นอาจารย์แล้วมันแบบมาพูดแต่สิ่งที่มันทำให้คนรู้สึกว่าไม่สบายใจอย่างเงี้ย
อืม
พูดให้เขาฟังทุกวันทุกวันจนเขารู้สึกว่า เขาไม่อยากจะฟังแล้วว่าเขาอยากได้คำแนะนำเขาอยากได้ที่พึ่งอื่นที่เขารู้สึกว่าเขาฟังแล้วมันทำให้ชีวิตเขาง่ายขึ้นมันทำให้ชีวิตเขาสบายขึ้นโดยเขากลับมาหาตัวเขาเองมองตัวเขาเอง
อืม
ทำไมคุณไม่มองแบบนี้กันบ้างที่ฉันถามเอ้า
เนี่ยปัญหามันเกิดในสังคมเราปัจจุบันมันเลยมีพวกเราเนี่ยต้องไปนั่งออกรายการอย่างคุณแบลลี่ก็ไปออกรายการเรื่องความเชื่อแบบนี้มาไม่รู้กี่ครั้งอาจารย์ช่วงนี้ก็ออกรายการเรื่องความเชื่อพวกนี้หลายครั้งต่อหลายครั้งปัญหาคืออะไรปัญหาคือคนพุทธเราเนี่ยไม่มีหลักเกณฑ์หลักการในหลักคำสอนพระเจ้าตัวเองมีความหวั่นไหวต่อพระรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งสูงสุดของเราชาวพุทธ แต่กลับไปพึ่งพิงกับสิ่งที่ไม่สามารถที่จะแก้ไขการกระทำของตัวเองได้ไม่สามารถจะแก้ไขความดีความเลวหรือหนี้สินภาระหนี้สินปัญหาในชีวิตของตัวเองได้ ปัญหามันเลยเกิดที่ว่าพอเวลาไปหาที่พึ่งก็เลยไปหาที่พึ่งผิดคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะสามารถแก้ไขชีวิตตัวเองได้พอเวลาวันหนึ่งมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยออกมาบอกสอนมีคนเอาเรื่องแบบเนี้ยเอาสัจจะความจริงแบบเนี้ยมาบอกสอนแต่พอเวลาปัญญาเขาไม่มากพอเขาไม่มีความรู้ความสามารถในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าก็เกิดอะไรขึ้นไอ้ของพวกนี้ก็ดึงเขาออกจากความเชื่อที่ถูกต้องบวกกับกำลังของพระศาสนากำลังของพระวัดวาอารามหรือพระภิกษุสงฆ์อะไรก็แล้วแต่หรือคนสอนธรรมด้วยกันเนี่ยไปสอนธรรมโดยอิงอาศัยอะไรอิงอาศัยเดรัจฉานวิชาอิงอาศัยไสยศาสตร์อิงอาศัยความเห็นผิดเป็นที่ตั้งเพื่อได้มาซึ่งลาภสักการะเงินทองของตนจึงไม่สนใจต่อพระสัทธรรมและหลักสัจจะความจริงของคำสอนพระเจ้าในปัจจุบัน มันจะเกิดอะไรขึ้นในทีนี้มันก็เกิดความรู้ความสามารถของคนในประเทศเราที่เป็นคนพุทธด้วยกันเนี่ยน้อยลงก็เลยเจออะไรเจอคนหลอกได้ง่ายเพราะอะไรมีความทุกข์เป็นทุนเดิมเมื่อมีความทุกข์เป็นทุนเดิมก็เลยหาที่พึ่งพอเวลาหาที่พึ่งปุ๊บเขาก็แนะนำอะไรวิธีการแก้ไขแบบวิธีผิดๆท่านที่พระเจ้าเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขแบบถูกแต่ไม่มีใครค่อยบอกสอน อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยสอนวิธีการแก้ไขผิดแต่ง่ายสะดวกไม่ต้องศึกษาอะไรเยอะแยะไม่ต้องลงมือกระทำอะไรเยอะแยะโดนหลอกไปได้ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำไปแต่คำถามเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหมไม่ได้สุดท้ายก็ไหลเอียงเทเอียงไปสู่ฝั่งนั้นควักเงินออกจากกระเป๋าไปทำพิธีกับเขาไปสะเดาะเคราะห์กับเขา ไปต่อชะตากับเขาเชื่อไปสุดท้ายเป็นไงโดนหลอกบ้างโดนจริงบ้างโดนไม่จริงบ้างสุดท้ายตัวเองกลับมานั่งทุกข์เหมือนเดิมไหมทุกข์เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนการแก้ไขหรือความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้เลยแต่ตรงกันข้ามถ้าเราได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้าเรารู้ตามหลักเหตุหลักผลตามหลักคำสอนพระเจ้ามันจบเลยเหตุผลมันง่ายมากมันใช้ชีวิตได้ง่ายไม่ต้องไปนั่งวิ่งตามแก้ตามอะไรใครมันจบแค่เนี้ยแต่สุดท้ายตอนเนี้ยปัญหามันคืออะไรปัญหามันคือมีคนพูดแบบนี้แต่กำลังจะโดนอุดปาก มีคนพูดแบบนี้เอาสัจจะความจริงแบบนี้มาพูดกับเป็นกำลังจะเริ่มเป็นอันตรายกับพระศาสนามีคนเริ่มเอาเรื่องแบบนี้คนเริ่มตื่นรู้ตื่นธรรมมากขึ้นคนเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เป็นกระแสในสังคมมากขึ้นกลับไปมองเป็นเรื่องแตกแยก ซึ่งความเป็นจริงในสมัยพุทธกาลการวิพากษ์วิจารณ์กันในสมัยช่วงแรกที่มีการเกลียดสมณะที่มีการเกลียดพระพุทธเจ้าเรียกพระพุทธเจ้าสมณะหัวโล้นในช่วงแรกพระพุทธเจ้าโดนเยอะมากสาวกพระพุทธเจ้าช่วงแรกโดนเยอะมากเพราะอะไรขัดลาภสักการะไปทำลายลาภสักการะของสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่ปัจจุบันเกิดปัญหาอะไรพระภิกษุด้วยกันฆราวาสด้วยกันที่อ้างตัวเองบอกตัวเองว่าตัวเองเป็นพุทธศาสนาเป็นพุทธศาสนิกชนกลับกลายเป็นไปปกป้องหมอดูร่างทรงพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาวัตถุมงคลกลับไม่ปกป้องคำสอนพระเจ้าที่เป็นหลักเหตุผลของหลักศาสนาพุทธของตัวเองโดยตรงเนี่ยมันน่าช้ำใจที่สุดเนี่ยมันน่าเป็นสิ่งที่อันตรายกับพระศาสนามากที่สุด อันนี้กลับมองไม่อันตรายแต่กลับมามองคนที่กำลังปกป้องรักษาพระศาสนา การแตกแยกกันการทะเลาะเบาะแว้งกันมันมีอยู่แล้วในโลกไม่ได้เกี่ยวกับใครที่เอาคำสอนพระเจ้ามาสอนให้เกิดความแตกแยกมันแตกแยกโดยอะไรความจริงกับความปลอมหรือความเชื่อเนี่ยมันมากระทบกันเมื่อมันกระทบจองแน่เมื่อมันกระทบกันแน่นอนความจริงมันจ้องจ้าขึ้นมาไอ้สิ่งที่มันเป็นความไม่จริงมันก็ด้อยค่าลงไปเมื่อมันด้อยค่าไอ้ตัวความไม่จริงหรือความเชื่อเนี่ยมันก็พยายามจะหาหนทางในการทำลายความจริงให้มันหม่นหมองไปให้ได้เราจึงอย่าลืมว่าคำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันความเชื่อของคนในโลกเปรียบเหมือนแสงหิ่งห้อยที่สว่างแค่ในเวลากลางคืนเมื่อแสงตะวันเนี่ยขึ้นเจิดจ้าเมื่อไหร่แน่นอนอย่างที่เขาบอกกันเนี่ยคนตื่นธรรมจริงเหรอปฏิบัติธรรมจริงเหรอไปทัวร์ลงพระท่านไปด่าทอต่อว่าพระท่านนี่เหรอเรียกว่าคนปฏิบัติธรรมนี่เหรอไปคนกลุ่มคนตื่นธรรมนี่เหรอกลุ่มคนที่ไปศึกษาหลักการปฏิบัติแล้วยังมาเที่ยวด่าทอต่อว่าเราอย่าลืมนะ คำสอนพระเจ้าเปรียบเหมือนแสงตะวันเมื่อขึ้นสู่แสงตะวันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันจะสว่างหมดมันจะเกิดอะไรแสงอาทิตย์หน้าที่คือความร้อนมันจะเผาผลาญอะไรสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นเชื้อโรคสิ่งที่ไม่ใช่ความเชื่อของพระเจ้ามันจะโดนทำลายไปหมดดังนั้นการแตกแยกกันเนี่ยมันไม่ใช่แตกแยกที่เป็นการทำลายสังคมนะแต่มันทำให้สังคมกำลังตื่นตัวมันทำให้สังคมกำลังตื่นรู้มันทำให้สังคมเนี่ยใช้ชีวิตง่ายขึ้นไม่โดนหลอกไม่โดนดึงเงินไม่มีใครที่จะสามารถมาดึงอะไรอะมาดึงทรัพย์สมบัติพระสถานหรือทำให้เขาเนี่ยโง่งมงายไร้สาระลงไปได้อีกกำลังฉลาดขึ้นกำลังตื่นตัวขึ้นกำลังที่จะพัฒนาศักยภาพในชีวิตของตัวเองเดินตามเหตุตามปัจจัยมากขึ้นเนี่ยเรียกว่าเป็นประโยชน์กับพระศาสนาไม่ใช่ทำลายพระศาสนากำลังทำให้คนมีปัญญาเรียกว่าความเจริญไม่ใช่ความเสื่อม
เออหนูเห็นด้วยแบบที่อาจารย์พูดนั่นแหละค่ะแล้วก็หนูคิดว่าพระส่วนใหญ่มาฟัง ก็น่าจะแจ้งด้วยเหตุปัจจัยอ่ะก็ถ้าท่านไม่ดึงดันน่ะมันก็ท่านก็น่าจะแจ้ง
อืม
ท่านก็น่าจะแจ้งด้วยหลักของเหตุปัจจัยที่อาจารย์ยกมา แล้วหนูก็ว่าศาสนาพุทธนะศาสนาพระพุทธเจ้าเป็นศาสนาวิภัชวาทอ่ะคุณก็บอกว่า เป็นวิภัชวาทใช่ไหมงั้นคุณก็ต้องแยกแยะ ก็ต้องคุยกันด้วยก็คุณก็ต้องคุยกันด้วยหลักการของเหตุและผลน่ะ เราไม่ได้จำนนเพราะว่าอาจารย์พูดแล้วอาจารย์ชนะ อาจารย์พูดเก่ง อาจารย์ชนะ หรืออาจารย์มีคนชื่นชมมากอาจารย์จึงชนะไม่ใช่ แต่การพูดคือมันเป็นการยกธรรมอะ ถ้าคุณคิดว่าธรรมของคุณมันชัดกว่าของอาจารย์ คุณก็ยกธรรมที่มันชัดกว่าของอาจารย์มาโต้แย้งสิใช่ไหมล่ะคะ
อืม
ถ้าจะยอมรับกันก็ควรยอมรับกันด้วยข้อธรรม ไม่ใช่แบบว่ายอมรับกันด้วยอันอื่นที่หนูว่าที่หนูไม่ได้ให้ความสำคัญเลย ไม่ใช่มายอมรับกันเพราะว่าท่านเป็นพระท่านพูดท่านจึงดูคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักกว่าอาจารย์เบียร์ท่านถือศีล227ข้อคำพูดท่านจึงดูมีน้ำหนักดูน่าเชื่อถือกว่าอาจารย์เบียร์ที่ถือศีล5ข้อสำหรับหนูไม่ใช่ธรรมใครกล่าวก็คือธรรมต่อให้อุบาสกยกกล่าวมันก็คือธรรม พระถ้าท่านถือศีล227ข้อแต่สิ่งที่ท่านยกขึ้นมันเป็นอธรรมมันก็คืออธรรมมันไม่ใช่ธรรม แค่นั้นเองสำหรับหนูอ่ะ